เอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ผมดาวก่อนจะตลกให้ดูไหม น่าตลกไหม โอ้เมืองนี้ผมก็ไม่ถนัดด้วย
เออลงตามพี่น้อง นี่บราซิเลียเลย
เอาเมืองนี้คน
เมือง
เมืองเมืองไหนก็ตาม
นี้ค่ะ
แต่ถนัดหมดแต่ว่าคราวนี้อย่าอย่าใครอย่าดาวก็เลยกัน ใครดาวนะ ไม่ตกเลย
ใครพูด
เออไม่ต้องกลัวน้องเดี๋ยวพี่แบกเองตอนเนี้ย
อ่าเชื่อละกันเชื่อละ
ด่านนี้โคตร
ตอนที่ผมเล่นกับเพื่อนนี่ผมชอบลงลานสเก็ตแต่ตอนนี้ผมมาเลย
ด่านนี้ผมจะ พี่นายหัวทิ่ม
มันจะ
ยิงดิยิงดิยิงดิไอ้
แน่นอน
มาช่วยแล้ว
เหี้ยอุ้ยเจอ
เข้าหัวเราน้องจะตายแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ระวังพี่ระวัง
พี่เกินไปไหม
พี่ หลบสิครับ
จะตายแล้ว
พี่ระวัง
อุ้ยคนข้างหลัง คนข้างล่างนี่คนข้างนอก
ระวัง
ดาวหนึ่ง
อะไรเนี่ย
อ้าวเน็ตปิงเน็ตอย่าเพิ่งปิงเน็ตอย่าเพิ่งปิงสิเน็ต
ไปดูเบอร์สี่ก่อนดีกว่า
โอ้
เบอร์สี่เน็ตไม่ได้ทิ้ง เน็ตจริงๆด้วย คนเยอะพี่น้ำ
ไม่หายปิงด้วยนะไม่หยุดปิงด้วยประเด็น
โอ้ระวังระเบิดนะ
ที่เปิดมัน
พี่ผมว่าพี่ออกออกไปแอบมันก่อนไหมก่อนที่เพื่อนจะตายเนี่ย พี่
เน็ตค้างอ่ะปิงอ่ะ
โอ้พี่ยิงได้หนึ่งตัวกดไลค์ให้ดีเลย
เน็ตเน็ตมันปิงอ่ะเน็ตมันปิงอ่ะ
ให้ให้มันคุ้ม
ระวังพี่นะ
ค่า
พี่
ตอนที่ยิง
สู้ๆนะ
พี่อย่าลืมมาชุบหนูด้วยนะเอ้ยอย่าลืมชุบพวกเราด้วยนะ
โอเคเดี๋ยวพี่ชุบแป๊บนะ
ชุบ
ทุกคนสังเกตซอนขวด
ชุบคนเดียวจะเป็น ชุบคนเดียวจะเป็น
พี่จะตายกับระเบิดเราไหม
ลูกเขยแล้วไหม
ดูดิมันบอกกันยับเลยอ่ะ
ถอยเลย
ก็เห็นไง
ใช่วอใช่วอมีก็
นั่นไง
เอ้ยพี่ระวัง
นั่นมันอยู่
ระวังพี่
หลังรถหลังรถ
เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายโอ้โหเหลือแป๊บเดียว
ถ้าตายที่ รถเยอะมากเลยนะ
ถ้าตายนี่คือจะฮาเลย
จะสไลด์
ถ้าพี่นอนแล้วโดนยิงค้างอ่ะ มันเกินไอ้นะมันเล่นเกิน
โน่พี่โน่
พี่ยา
เน็ตมัน
พี่ยา
กว่าแบบเล่นๆอ่ะ
ผมว่าพี่ถอยเถอะ
ไม่ถอย
ผมว่าพี่ถอยเถอะ
ไม่ถอยไม่ถอย
ร้อยขอถอยก่อน
ถอยกลับบ้านก่อนเถอะพี่ถอยกลับบ้านก่อน
ถอยกลับไปไหนอ่ะ
ที่ ที่ค่ายก็ยังน่ากลัวอีกนั่นโอ้โหแตกไปหนึ่งละ
โอ้พี่ เก่งเกิน ถ้าพี่มีโคโน่พี่ก็ใช้ได้นะแต่ก็ไม่ได้ พวกผมลุ้นพี่อยู่
น้องว่าพี่น้ำเติมนะ
แปลกๆอะไรนะ
น้องว่าพี่น้ำเติม
พี่ไม่ได้เติม
เติม
โอ้ยน้องคุณ
อ้าวแล้วไม่ได้เติมได้ไง
เอ้า
คนเติมเขามีเขามีตัวละครเต่าลินจากันเลยไม่ใช่เขามีตัวละคร
อืม
เต่า เฮ้ยเขามีเขามีชุดเต่ากันอุ้ยพูดเป็นเต่าลินจาเลย
เต่า
อยากกินเต่าพอดีเลยเฮ้ยเต่ามันเปลือกแข็ง
ชุดเต่าพี่ไม่มีนะ
ไม่มีได้ไง ดูขนาดหัวก็ใช่เลย
โหตัวเต็มเลยอะ ไหวปะเนี่ย
พี่พูด
พี่ ผมว่าพี่ไม่ต้องเติม
บ้านหลังเดิมอ่ะ พี่
ผมไม่นึง
อย่าซื้อ พี่มันสองตัวเลยนะ
เราเจอสายตึงพี่พี่เขาก็แบบ
สองตัวเลยนะ
แบบ
ไม่เป็นไรพี่ไหว
ตั้งหลายตัวนะ
ไว้จะสู้มังกร มังกร เอเลนได้ไหมอ่ะ
ผมลุ้น ผมลุ้นพวกพี่นี่ผมลุ้นพวกผมลุ้นพี่นี่ยอดเกือบแตกแล้วนะ อ้าว
ที่มันไปฝั่ง แน่นอน
ลุ้นพวกพี่เลย
ผมเชื่อว่าพี่ไม่ได้เติมไอวอลแต่ว่าผมเชื่อว่าพี่ได้เติมไอ ทุก
หมัดไฟ
อย่างเนี่ย
หมัดไฟตึงนะ โอ้โห ตีเดียวเหรอเพื่อ
เฮ้ยหมัดไฟถือว่าเยอะมาก
เออเพื่อเออพี่
ทำไมพี่ไม่ไปยุบผม
จะชุบอะไรอ่ะ คนเต็มเนี่ยพี่จะชุบยังไงอ่ะ
ใช่เผื่อเขามีระเบิดตั้งไอ้วอลรอบตัวเองเผื่อเขามีระเบิดเขาระเบิดขว้างเข้ามา
เอา
เออเดี๋ยวพี่ชุบเองเดี๋ยวพี่ชุบเอง
เอา
พี่ระวังเขาปาระเบิดเข้านะ
แล้วทำไม แล้วทำไมไม่ตั้งสูงอ่ะมันโดนไม่ถึงอ่ะ
โอเคโอเค อะไรนะ
ทำไม
ไม่ตั้งไอวอลสูงสูงอ่ะ
เวลาพี่ชูอ่ะเวลาพี่ชูอ่ะพี่อ่ะพยายามอยู่อยู่นิ่งๆพี่พยายามแบบวิ่งวงวิ่งวนรอบอ่ะมันจะได้แบบ
ว่ามันจะได้เร็ว
โอเคโอเค
จะได้
เราฟาร์มของ
ได้ยินเขาบอกว่าจับมือมันจะช่วยเร็วขึ้นนะแต่ไม่ผมก็ไม่เชื่อเขา
พี่อย่ายิงสักแม้แต่นิดเดียว ว่าเดี๋ยวคนมันรู้ว่าเราชุบกันอยู่
โหมันมีเส้นอันนี้เนาะเขาก็รู้หมดแล้วว่าน้อง
ผมว่าพวกผมมาเคียงพี่
โอ้โหไอ้วอลของฉัน
จะทันไหมเนี่ย
ระเบิดหัวทิ่ม
นั้น
โหโคตรช้า
ฐานพี่
ไม่น่าทันหรอก เฮ้ยทันทัน
ฐาน
เอาหนึ่งน้อง
ผมไปช่วย
ไอ้วอล
โอเคขอบคุณเดี๋ยวผมไปชุบให้
ไม่นะ พี่สุดที่รักไงไม่ใช่พี่
โอ้โหผมตาย
นี่ไงกอง
เออและตะโกนหาย
กองกองเดี๋ยวผมไปหาเหรียญที่กล่องมัน
โอเค
อะไรวะ
พี่น้ำมีปืนไหม
มี
เฮ้ยเหลือ
เอเค กอง
เหลือหนึ่งวงสุดท้ายพี่น้ำเอ้ย
โอ้โห
มีปืนแต่ว่าพี่น้ำอย่ามาแถวๆนี้ก็เลยกัน
โอเค ใครมีเหรียญขอเหรียญหน่อยมา
อ่าน้องน้องมีแต่กระปืน
เอาวะ
ยังไงน้องเหรียญอะ
นี่ไงอีกเหรียญหนึ่งชุบพี่ได้แล้ว โอ้โหสามเหรียญเลยพี่ ผมว่าผมกลับไปชุบ
พี่น้ำเอาที่จุกไหม
มันต้องใช้สี่เหรียญนะ
เอาพี่น้ำเอา
ผมได้แล้วตั้งหลายเหรียญแล้วเนี่ย
พี่น้ำเอาที่แคมป์ไหม พี่น้ำน้องเจอที่แคมป์นะ ที่แคมป์ก็คือไฟ
ลงลงเลยพี่
เอา
เร็วๆ
ชูผิดคนแล้วน้องเอ้ย
พี่ขอโทษเออผมขอโทษ ผมลืม ผมรีบเกิน
พี่น้ำน้องมาช่วยไม่ต้องช่วยก็ได้มีอยู่แล้ว เติมเลือดเองเลย
เข้าวงสิ
โอ้โหคนดูผมสี่คนแล้วแน่ อัพวงก่อน ไม่อัพแม่งละ เก็บไอ้นี้แล้วก็สูบไป
อุ้ยวงบีบคืน
กินอยู่แล้ว
พี่น้ำบ๊ายบายวงมันจะบีบ
กลัวอะไรล่ะวง
ขับรถมัน อันนี้วงมันเข้ามาลึกแล้วพี่น้ำมันเล่นไม่ได้ เฮ้ยไอ้ดอก ไอ้ดอกไหล
ก็ไอ้ดอกที่พี่เก็บไง
พี่น้ำไปด้วย พี่น้ำขอ
พี่จะลง เนี่ยดิ
ขอรถคันนั้น ว่ารถคันนั้น skinhead ของน้องเลยเฮ้ยไม่ใช่ skin เทพของน้องเลย
อุ้ยเจอคุณเจอคุณเจอคุณเนี่ย
มีตั้งไอ้วอด้วย
ก็ใช่ไง
จ่อเลยจ่อไอ้วอลเลยน้อง
ไม่ทันแล้ว
ใครล้มอ่ะ โอ
น้องนี่พี่น้ำ
้ แน่ตายละตีอย่าตายนะ โอ้
บ๊ายบาย
รีบช้ำรีบซ้ำหาไปเอ้ย โอ้เอาละเอ้ารถเตาหายพี่เอ้ย
พี่น้ำเหลือวงเดียวพี่น้ำอย่าตาย มันเหลือกันแค่เข้าเก้าตัวรวมพี่น้ำเป็นสิบตัวน่ะ
น้องกูแบบ เป็นกำลังใจให้กูหรือมึง เฮ้ยมีตัวเปล่าวะ
พี่น้ำพี่น้ำ พี่น้ำเจอคงพี่น้ำเราเจอคง
มาดิ มาดิ
เอฟอันนี้คนกันเอง
อ้าวมึง ไหนอะโอ้โห ไอ้เหี้ย
วงสุดท้ายเดี๋ยวแพ้แน่